กัน อ่าครับสวัสดีชาว Chicken Gamer นะกลับมากับการ พี วี พี นะฮะ ระหว่างผมกับคุณทัศน์นะฮะดูว่าใครจะชนะนะครับไปเลย ไปเลยครับ ดูว่าใครจะแน่กว่ากัน <laughs> ผมว่าผมแพ้แน่เลย เพราะว่าคุณทัศน์เขาเป็นสายสายไอ้นี่ครับ อึดถึกลุยทนนะโจมตีสุดยอด
เร็วพูด ดูมัน
ผมพลาดไปแต่ผมพลาดไปแต่วิเดียวนี่เท่ากับชีวิตเลยนะครับเนี่ย
ไม่เคยเล่น
ที่ไหนวะเนี่ย อ่าไปครับวิ่งเลยครับวิ่งเลย
skill ขาลาก ต้องขาลากวิ่งเว้ย
<laughs> skill ขาลาก นะซึ่งผมเพิ่งไปเปลี่ยนสายมาเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มาทดลองเลย
เนี่ยพอพอยี่แปดขึ้นนะสายคนโคตรโหด มันมันโหดแล้วอะ
เฮ้ยกูได้เปรียบเว้ยกูพุ่งก่อน <laughs> เฮ้ยโมยกูโดนแล้ว โอ้โหโดนเข้าไปหนึ่งตุบ เออกระแทกเข้าไปหนึ่งศอก
โอ้ไม่ไม่ขี่โอ้ไม่ขี่
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะ อันนี้ไม่มีการอ่อนให้นะครับเล่นเล่นจริงนะเล่นจริงเจ็บจริงเนี่ย
เอาหรอผมไม่
ผมบอกไปแล้วเอาแบบเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยฝีมือ
แล้วไม่ยัด โอ๊ยไอ้สกิลผิด รอบนี้ไม่ไม่มี ไม่กับใคร เหมือนไม่แค้นใครมาไม่งั้นสู้กูเลย
<laughs>
เป็นไรวะมันแหลกเป็นสตันเลยไม่รู้ตัว
เออ
เกิด damage ไม่ไม่ทราบสาเหตุ
เออเอาเอากูโดน
ขาลากขาลากเอาฟันไปเลย
เอาเฮ้ยกูมาโดนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเหมือนแม่งบักมาโดน เฮ้ยกูจะตายแล้วเฮียอ้า พุ่งครับอ๋อ เมยนะตาแรกครับผมแพ้คุณทัศน์เนี่ยเรียบร้อยครับ นี่
ชิบหายแม่น่าจะไปปรับสามออกไปปรับทั้งรอบ
เออ
อะไรฝึกกันอยู่ดู มันต้องใช้การมุกเมนต์หลบไปหลบมา อ๋อ skill แม่งหลบหลบ หลับคู่
โอ้ยมาต้องเราต้องมาโหดมั่งเขามาโหดแล้ว
พอเราฟันแม่งติดสตันเรา พอเราสะท้อนขับ
เฮ้ยกูโดนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มันดาบไม่คงเปลี่ยนดาบแป๊บ
บูมอ้าวไม่มีเปลี่ยนครับ ทืบครับเออ
ไม่มีดาบใส่วะ มีดาบเดียว
<laughs> เฮ้ยแม่งโหดอ่ะ
เอา skill โอ้มันเด้ง ขาลากวิ่งอ่ะโอ้โอ้โอ้ขาลากโดน skill แม่งเหมือนดูดคนได้
โอ้ไม่โดนใครเลยวะ <laughs> ท่านี้อุตส่าห์เก็บไว้ตั้งนาน อ่าผมยังไม่ถนัดกับพวก skill ใหม่นะฮะ ก็ต้องขอฝึกอีกสักพักนึง
โอ้ติดกำแพงหัวแตกโอ้กำแพงบุบเลยอ่ะดูดิ
สุดยอด
กำแพงแตกหัวแข็งขนาดนี้เลยวะ อ้าวขาแตกอะ
ตายเถอะ เอ้ยวิ่งดิอ้า ตายห่าแล้วกู โมย เออ โอ้ไล่เว้ย จะตายแล้วเนี่ย
แขนติว่ายิงไม่โดน ยิงไว้หมด
โมยกูแพ้แน่แพ้แล้ว <laughs> เฮ้ยลุกขึ้นมาดิโรมอน
This is Sparta.
โอ้ เออกล้ากระทืบผู้หญิงเหรอฮะเด็กและสตรีอ่ะก็เดี๋ยวไปแจ้งมูลนิธิก่อน
เด็กมาท้าผู้หญิงต่อย ต่อยคนแก่รังแกคนท้องครับ
<laughs> เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไม่โดนอ้าตายครับ โมย
ตบเด็กแต่มาท้าผู้หญิงต่อย ต่อยคนแก่รังแกคนท้องครับ
คุณทัศน์สอบไปยังครับตัวเนี้ย
อะไรครับ
สอบเปลี่ยนอาชีพยังครับตัวเนี้ยตัวที่คุณเล่นอยู่
พูดเก่งไปท่าแล้วครับ เพราะงั้นผมจะเดินขวาล่าง
โหพื้นเป็นรูครับดูอื้อหือร้าวเลย ตัวมันจะแข็งบักขนาดนั้นเลย
ตั้งตัวไม่หนักแต่มันโคตรหนัก ไปลดไปลดน้ำหนักนะครับ
บวกเลยครับเอาบวกเลยครับ
สายคุณนี่ได้เปรียบสายผมนะ ตีตีไกลด้วยตีไกลด้วยตีไกลด้วยโอ้โหโคตร เจ็บ โอ้ยกันแบบไม่กลัว ดาว
พุ่งดิครับ
ไหมครับ
เอาไม่โดนอีก
เจ็บหัววะครับแทงเมื่อกี้ รอบนี้ห้ามกูแพ้ว่ะ
โห มันก็ไม่แน่เสนอไปฮะ <laughs> เราต้องนิ่งๆไว้ก่อนฮะ เข้าเป้าหมายแล้ว เล็งไว้พอดีฮะ กะไว้โดยเฉพาะ โอ้โหมัน เอาให้โดนแล้วเว้ยไม่
เลยเล็งไปแล้ว เออตายกูกูโดน damage ไม่ทราบสาเหตุก็
<laughs> ใส่ทุก skill ครับ
skill เขานี่มัน damage ไม่ทราบสาเหตุจริงๆ โอ้ยร่างนี้แม่งโหดเลยโอ้
โอ้โหไม่
ลุกไม่ขึ้น ลุกขึ้นโดน damage สุดเลย
เฮ้ยเสร็จแล้วท่านี้ ท่านี้คือท่าไม่ตามผมครับ อ้าว ท่านี้คือท่าไม่ตามผมครับไปเลยเพื่อนอ้าวไม่ไปวะ ไปเลย อ้าว ทำไมอ่ะ ไม่เพียงพอ item อะไรไม่เพียงพอวะ ที่ใส่ skill
เจอโดนครับคนซื้อครับ
ไม่ต้องซื้อด้วยแม่งเอ้ยอุตส่าห์ไปท่าไปตายของกูละ
ผมก็ซื้อ หมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยยังเหลืออยู่สี่ร้อยบาท เอาให้ตาย
ต้องซื้ออะไรครับเนี่ยไอที่มันบอก
ก็ซื้อร้านร้านขายของชำครับ
แป๊บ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  อ๋อรู้ละไอที่มันไอเนี่ย อะไรวะ skill stone
ครับ
แต่ว่าผมก็ต้องเก็บตังค์ซื้อดิ
โอ้ผมก็ซื้อครับ ตอนแรกผม
เฮ้ยแป๊บนึงผมขอย้ายย้ายไปไว้อันสุดท้ายดีกว่าเพราะว่าแม่งเสียด้วย
เออแต่กู กูคิดว่าไอ้ตอนแรกผมก็งงเว้ยเอาละ แต่แล้วก็เล็งไว้แล้วเออเล่นสาย fighter แบบไม่ต้องซื้อลูกธนูเหมือนสาย fighter พอกูมาเล่น fighter แม่งต้องซื้อ skill stone
แล้วก็ต้องซื้อ
อ่านดังหมูตัง ระบายลม
ใช้ทีเสียเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
skill stone นี่มันจะเสีย ลูกลูก ผมผมรู้เท่าไหร่ผมผมผมซื้อทีผมซื้อสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะสิบห้า โดนแล้ว เดินขึ้นมา กด damage เท่าไหร่
เอ้ยเริ่มชินแล้วตอนนี้ โอ้โหโดนเต็มเต็ม ไม่ลุกขึ้นมา
อืมถ้าทำตัวหนักเนี่ยคุณเป็นรู
<laughs> พื้นเป็นรูพุน แสดงว่าตัวหนักมากนะเนี่ย สงสัยต้องไปลดน้ำหนักแล้ว
ไก่มาครับอีกสวยแรงสวยคนแก่แก่คนท้อง
โอ้ อาตายกันครับกู
มันก็ไปไปไม่ได้เลยที่ผมจะแพ้คุณ
<coughs> ผมแพ้
ยังว่าใช้ยี่สิบของแพ้เวอร์ยี่สิบยังเหลือ ที่ผมเคยเห็นนะว่ายี่แปดแม่งแพ้ว่ายี่แปดแม่งแพ้เวลเวลเวลยี่สิบอะ hunter ชนะ fighter วืดวืดวืด
เออรอใส่อย่างเดียว
ลุกขึ้นมา ดักไว้ทีแล้ว เออลุกขึ้นมาตีกูตายเลย
เฮ้ยท่าอะไรวะ เฮ้ยท่าอะไรวะ
ถ้าหัวโขก
ต้องเอานั่งกด เอ ดี เอ ดี ด้วย โอ้เสียเวลาจริง
ได้อีกแล้ว หัวแตก หัวยิ่งใช้หัวเด็กยืนแตกก็ เฮ้ยเช็คหน้าคุณด้วยนะหัวแตกก็ คุณลองกด E ผมใส่คุณดู ลองกด E ใส่ผมดู
ๆอะไรครับ
กด E กด E ดู กด E ใส่ผมดูลองดูดิ
ทำไมอ่ะ
กด E ใส่ผมดู
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ติดดาบ มันแต่ละสายมันไม่เหมือนกันนะ
โห
ของ hunter เป็นหยิบขึ้นมา จับ monster ขึ้นมาแล้วจับ monster หรือคนขึ้นมาแล้วทุ่มพื้น ซ้ายก็จะเป็นเอาหัวโขก
เอาตายอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าจบตานี้แล้วไป kill monster ดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับการ พี วี พี กับคุณทัศน์นะก็จบเท่านี้ฮะ